ค่ะวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนอ่าวน้อยวิทยานิคมนะคะ วันนี้คือเป็นนิทรรศการผลงานศิลปะนะคะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกเลยเอาน้อยเคยดูไหมคะ
ไม่เคย
วันนี้ครูมารู้สึกไงบ้างก่อนยังไม่ได้ถามเลย
อ่ะรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจมากค่ะทุกคน เราอยากให้ทุกคนได้เห็น เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะ
ไปดูสิคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
รออะไร
ผลงานของนักเรียนเอง แล้วก็ได้ให้พวกเราได้ผ่อนคลายจากการดูศิลปะนะครับ ฉะนั้นก็หวังว่า พวกเรานะครับจะใช้ เรื่องของศิลปะในการศึกษาเราเรียน ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง อีกประมาณ สามสี่ร้อยปีเรามาเอาอีกก็จะเห็นว่าเอออันนี้ ได้วาดไว้ผมก็จะมาดูเหมือนกันอีกสี่ห้าร้อยปีนะครับ ถ้าปลวกไม่กินนะครับ
เบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร
ศิลปะ Pop Art มาจากคำว่า Popular Art หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าศิลปะประชานิยม เป็นศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระแสนิยมของสังคมณขณะนั้น
ที่มีชื่อว่าภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า woodcut ค่ะ เป็นศิลปะแบบนูน โดยภาพนี้นะคะจะใช้วิธีการแกะบนพื้นผิวของไม้นะคะ เมื่อเวลาที่เราต้องการ ทำภาพพิมพ์นะคะ เราก็จะมีการ ทาส่วนที่ต้องการ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ก็ขออนุญาตนำเสนอศิลปะกึ่งนามธรรมคร่าวๆให้คณะครูและก็ท่านผอได้ทราบนะคะ จะเป็นบทที่สองค่ะ ศิลปะกึ่งนามธรรมนะคะ เป็นศิลปะที่เริ่มบิดเบือนไปจากศิลปะแบบเหมือนจริงสร้างผลงานศิลปะกึ่งนามธรรมนะคะ จะต้องใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์งานค่ะ เพื่อให้ผลงานเนี่ยดูแปลกตาน่าสนใจ
ความคิดความรู้สึกของศิลปินลงไปด้วย อาจจะไม่เหมือนคนจริง ๆ อาจจะเป็นแบบจินตนาการของคนคนนั้นอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือศิลปะกึ่งนามธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Paper cutting หรือภาพพิมพ์ฉลุนะคะ ภาพพิมพ์ฉลุนะคะจะเป็นเอ่อกรรมวิธีเครื่องมือต่างๆค่ะ ที่นำมา เอ่อเจาะรูให้เป็นรูปร่างลวดลาย ตามที่เราดีไซน์ขึ้นมาค่ะ
บางคราวก็อยากจะฟัง บางทีก็อยากจะรู้ ให้มีความหมายในใจ ของเธอ ใจหนอช่างโหดร้าย มองฉันอย่างเมินเฉย ใครหนอใครเล่าเอ่ยจะอดทน
ค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมนิทรรศการศิลปะของโรงเรียนอ่าวน้อยวิทยานิคมนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
อันนี้เป็นบอร์ด pop art นะครับผม
อ๋อ pop art แล้วเราได้สร้างสรรค์บ้างไหมคะเนี่ยอ๋ออันนี้มีแรงบันดาลใจยังไงคะถึงได้วาดแบบนี้มา
อืมผมก็เอาจากสิ่งที่เคยนิยมในอดีต ซึ่งแบบว่าจะมีสีสันฉูดฉาดแล้วก็มีความคลาสสิกในตัวผสม
อืม
นี่เป็นศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะ
อ๋อภาพพิมพ์แกะไม้ทำยังไงบ้างคะเนี่ย
อ๋อขั้นตอนก็ง่าย ๆ เลยค่ะ เราสามารถทำได้เลย อุปกรณ์ก็ที่ต้องมีก็คือต้องมีอุปกรณ์แกะไม้ แล้วก็ต้องมีกระดานไม้ แล้วก็ต้องมีลูกกลิ้งค่ะ เอาไว้ทาสีนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ชิลไหม
ชิลมาก
ดูจากท่านั่งที่นั่งก็
ใช่
ได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
ได้ฟังเพลง ได้ฟังเพลงแล้วอยากได้ดูงานศิลปะของเพื่อนๆพี่ๆในโรงเรียน
มีของเราไหม
แต่ไม่มีของเราเลย
โอ้ยไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวปีหน้าจัดให้นะคะ สวยค่ะสวย